รีวิว hi-end stick ของพี่oaujun เนี่ยดีไซน์ขนาดประมาณ ก็ถือว่าเล็กนะ
เดี๋ยวมือพี่ใหญ่กว่าหน้าน้องเลยตอนนี้
เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน
แต่มันน่ารักมากเลยนะแบบแพ็กเกจแพ็กเกจน่ารักมาก
เดี๋ยวเรามาแกะดูกันด้านในนะครับ
นี่ ไอตัวนี้ไม่แน่ใจเป็นน้ำแข็งหรือว่าเป็นไข่มุกไข่มุกสีทองไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้แต่ว่าแพ็กเกจน่ารักมากอ่ะลองมากินดู
เป็นไข่มุกหรือเปล่า
ลองแกะดูเดี๋ยวต้องเทใส่ในนี้ปะ
อืม ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าเราเคยว่าเราแกะกินก่อนแล้ว <laughs> เพราะว่าเราเตะเนี่ย
ไม่เราต้องทำเหมือนว่าเรายังไม่ได้กินไงใช่ยังไม่ได้กิน
นะครับ ยังไม่กินนะ อ่าเรามาแกะพร้อมกันนะครับผมครั้งแรกเลยนะโอเคเนี่ยด้านในที่จริงมันจะมีซองด้วยนะอ่าเดี๋ยวเราเพิ่งแกะเอาเมื่อกี้นะครับผม
อ่า อ่าใช่ <laughs> เราแกะไปแล้ว
ด้านในจะเป็นอย่างนี้นะครับ
เอายังยังเรายังไม่ได้กิน
ยังไม่กินนะยังไม่กินนะครับผม
ยังไม่ได้กินนะคะ
<laughs> นี่
นี่จะเป็นแท่งๆแบบนี้ค่ะ
มันมันเขาเรียกขนมอะไรนะ
ขนม
ที่กินตอนเด็กอ่ะ
hi-end stick ขนมหวานกลิ่นโคลา
ที่กินตอนเด็กอ่ะ มัน
กลิ่นเลมอนไลม์โซดา โอเค
มันมันจะเป็นหลอดอ่ะใช่ไหมแล้วก็แล้วก็ดูดแต่ว่าดูดไม่ขึ้นอ่ะ
แล้วก็ดูด ใช่ นี่เขามีนี่มันต้องใส่อย่างนี้หรือเปล่าใส่ลงไปในหลอดแบบนี้
อืม
นี่มันก็ดูด
ใช่เหรอ ไม่น่าใช่นะ
น่ากินอย่างนี้แล้วก็ดูด
สีเขียวเลือดอะไรนะ
อันนี้ไม่ใช่สีเขียวอันนี้สี
ไม่ใช่ของผมที่สีเขียว
เลมอนไลม์อันนี้สีโคลาเอ้ยรสโคลา
ลองสีนี้ดู มีสองรสนะครับผมมีสองรส
อืมอร่อย เขากินแบบนี้ถูกไหมเนี่ย
แกเคี้ยวทั้งหลอดเลยนะ
ก็คือดูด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 แต่ตอนเด็กๆอ่ะเคยกินอยู่มันจะเป็นแบบอันยาวๆอันนี้ก็กินง่ายดีนะมันเป็นอันเล็กๆ
อืมกินง่ายมากเลย ก็กินอย่างนี้เหรอ
มันก็กินเสร็จแล้วก็ใส่ในนี้
ขอ
ใครอยากรู้ว่ากินยังไง
นะครับผมขออภัยทุกคนเลย
ไปลองกินได้นะคะจริงๆมันก็กินได้เรื่อยๆอ่ะเนี่ยแล้วก็เก็บใส่ในนี้ได้
อืม
เนี่ยแล้วก็เอาเก็บใส่นี้
อืม อาเต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้สิบ
ให้สิบเหรอ
ให้สิบเลยอร่อย
ผมขอหักเหลือเก้า กินยากนิดนึง
อืม
มันเหมาะสำหรับเด็กนะผมว่านะเหมาะสำหรับเด็ก แต่สำหรับผู้ใหญ่มันเล็กไปนิดนึง แล้วกินยากนิดนึง ขอรอรีวิวตามจริงไง
เพราะว่าพี่มือใหญ่ไง
เออ
เกือบหลุดลงคอ
อร่อยครับผมไปหาซื้อได้นะครับผมบ๊ายบาย